สวัสดีค่ะ こんにちは Hello อี พี นี้พาไปดูงานเทกระจาดแบรนด์เนมมือสองปี สองพันยี่สิบสาม รอบแรกจ้า ก่อนอื่นเดินทางไปยังไง ไปดูกัน เริ่มจากสถานีรถไฟชินจูกุ นั่งสายยามาโนเตะช่อง สิบสี่ ไปสถานีรถไฟชินากาวะ และออกจากสาย เจ อาร์ ยามาโนเตะเพื่อไปต่อสาย เค คิว Line ไม่ใช่ออกนอกสถานีนะคะ จะเห็นคำว่า เค เค ตามพื้นเดินตามไปเลยค่ะ เห็นป้ายใหญ่ๆแบบนี้ก็โอเค เราจะเข้าช่องนี้เพื่อไปต่อสาย เค คิว Line ใครมีบัตรรถไฟซีกะหรือพาสโมก็แตะเข้าไปเลย เขาจะหักค่ารถไฟสาย เจ อาร์ ของเราโดยอัตโนมัติ จะเห็นได้ว่ามีหลายช่องให้ยืนรอ ทั้งไปโยโกฮาม่า ไปสนามบินฮาเนดะ รถด่วนและหวานเย็นของสาย เค คิว ทั้งหมดทุกสายที่ว่ามาและที่ขึ้นบนจอ จะจอดที่สถานี เค คิว คามาตะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่เราจะต้องลงไปงานแบรนด์เนมมือสอง หลังจากเดินออกมาเรียบร้อยแล้ว ไม่แนะนำให้ลงไปด้านล่างทางซ้ายมือ เพราะจะต้องรอข้ามถนนนานมาก เบี่ยงเลี้ยวขวาออกมา แล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆทางซ้ายมือจะเป็นเซเว่น และ Tourist Information ศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ เป็นศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวของโอตะซิตี้ พอเห็นสุสานด้านล่างขวามือ ก็เลี้ยวซ้ายมาทันทีค่ะ จะเป็นฝั่งทางออกตะวันออก มาถูกทางแล้วค่ะ ส่วนใครที่มาตรงจากสนามบินฮาเนดะให้นั่ง เค คิว Airport Line ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ เช็คการเดินทางที่เว็บไซต์ พี ไอ โอ หรือ Ota City Industrial Plaza ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานในรอบแรกและทั้งรอบสอง รอบสองปี สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม เตรียมตัวเกียมเงินเกียมใจจ้า ขนาดวันแรกวันที่สองฝนตกคนก็ยังมารอเป็นร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะโรม เป็นสีสันสดใสเลย คนไม่ย่อท้อกันจริงๆ ฝั่งนี้ก็ยืนรอกันเป็นร้อยเหมือนกันค่ะ เห็นคำว่า พี ไอ โอ ก็ถึงแล้วค่ะ วันที่สอง วันแรกของการจัดงาน แปดโมงครึ่ง ลูกค้ามารอเข้างานก่อนดิฉันเข้างานอีกค่ะ ดิฉันเริ่มทำงาน เก้าโมงครึ่ง และงานเปิด สิบโมงค่ะ มากันเร็วๆ ปีที่แล้วเริ่มกลับมาจัดงานใหม่ หลังจากหยุดไปเกือบสองปีเพราะมี ซี วี คนก็ไม่เยอะเท่าวันนี้นะคะ รอบปีนี้ตั้งแต่ญี่ปุ่นเริ่มเปิดให้มีการท่องเที่ยว คนก็มาเยอะมากๆ คนคงอัดอั้นเก็บกด อยากท่องเที่ยวอยากใช้ตังค์กันแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขอเตรียมตัวไปทำงานก่อนจ้า เคาน์เตอร์นาฬิกา เสื้อผ้าแบรนด์ และชุดกันหนาวต่างๆ จะอยู่ชั้นสองค่ะ อันนี้คือเช้าๆรีบถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวลูกค้ามาจะถ่ายไม่ได้ค่ะ ทุกชิ้นเป็นสินค้ามือสอง รวมภาษีเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการจัดงานเราไม่ใช่เป็นร้านปลอดภาษี เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการคืนเงินภาษี หรือ tax refund ใดๆทั้งสิ้นค่ะ คนที่มาช้อปปิ้งแล้วอยากได้ภาษีคืน รบกวนไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ที่สนามบินค่ะ หรือสอบถามเคาน์เตอร์คืนเงินภาษีให้กับนักท่องเที่ยวที่สนามบินค่ะ สินค้ามาจากหลายโรงรับจำนำทั่วญี่ปุ่น ภายในงานมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ด้านนาฬิกา คอยตรวจสอบและเช็คให้ด้วย รับตัดสายให้ฟรีในกรณีที่หลวม แต่ไม่รับเพิ่มสายค่ะ ต้องไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ของแบรนด์นั้นๆเพราะมีค่าใช้จ่าย พักกินข้าวเที่ยงค่ะ พนักงานในงานทุกคนจะทานข้าวกันที่ชั้นบนของตึกค่ะ มาดูบรรยากาศชั้นหนึ่งกันบ้าง จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมทุกชนิด โดยเฉพาะยี่ห้อหลุยส์วิตตอง กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะเป็นคนจีน เราเป็นคนไทยที่ทำงานในงานนี้ทั้ง สาม วันเลย เป็นการถ่ายคลิปในงานในช่วงพักเบรก พักเที่ยงกินข้าว อาจจะได้ภาพได้คลิปไม่ครบถ้วน ตกหล่นประการใดขออภัยด้วยค่ะ ถือจับจองกันในมือคนละ สามสี่ ใบ แล้วก็รอเข้าคิวไปจ่ายตังค์ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะคว้าไปก่อน เห็นโต๊ะที่วางต่อกันสองชั้นไหมคะ เป็นชั้นวางของกระเป๋าลุยวิกตอง มีแบบนี้สามแถว แต่ไม่มีกระเป๋าแล้ว หมดไปในช่วงพริบตาในช่วงเช้าของวันแรก ทำงานมาหลายปี เพิ่งเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรก แล้วเราก็ทำงานวันนี้มาเก็บภาพไม่ทัน เหลือแค่โต๊ะไว้ให้ถ่ายคลิปค่ะ ที่วางๆอยู่ก็คือเหลือเลือกไปแล้ว เทียบกับภาพปี สองพันยี่สิบสอง กระเป๋ายังวางอยู่เต็มชั้น กระเป๋าสตางค์ยังพอมีเหลืออยู่บ้าง อันนี้ก็คือเข้าแถวรอจ่ายเงินค่ะจบงานวันแรก พายุเข้า ฝนก็ยังไม่หยุดตก วันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน เป็นวันที่สองของการจัดงาน พาไปดูเครื่องประดับ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง ชั้นเดียวกับกระเป๋าแบรนด์เนม มีเครื่องประดับทุกประเภท เป็นสินค้ามือสองนะคะ ย้ำว่าเป็นสินค้ามือสอง เครื่องประดับน่าจะมีเยอะที่สุดในงาน เพราะเป็นอะไรที่ซื้อง่ายขายคล่อง มีอัญมณีทุกประเภท เพชรและมรกตสวยจังเลย ชอบเป็นพิเศษวันที่สองของงานมาดูกระเป๋า หลังจากที่วันแรกขายหมดเกลี้ยง วันนี้ก็ได้เอากระเป๋ามาเพิ่มอีก แต่ก็ขายเกือบหมดเกลี้ยงเหลือตามที่เห็นในภาพค่ะ กระเป๋าสภาพดีงามเปรียบประดุจมือหนึ่งวันสุดท้ายของงาน สี่ มิถุนายน วันนี้อากาศดีฝนไม่ตก สาย เค คิว แบบด่วน นั่งท้ายขบวน เพิ่งรู้ว่ามีที่นั่งแบบนี้ด้วย ส่วนใครที่นั่งรถไฟเพียอยากไปสนามบินฮาเนดะ ก็สามารถต่อรถไฟได้ที่สถานี เค คิว คามาตะ วันสุดท้ายของงานไม่มีลูกค้ามายืนรอเหมือนวันแรก แต่ไปเห็นยืนหลบแดดที่ข้างๆตึก วันสุดท้ายของงานมาดูที่ชั้นสองอีกรอบเป็นเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตหนังแกะเนื้อผ้านุ่มมากๆ ช่วงพักทำเวลารีบดูรีบไวไปทำงาน โค้ทขนมิงราคาเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่น เยน ตอนนี้ค่าเงินเยนลดลงมากๆ ราคาไม่ถึง สามพัน บาท สวยมากเลย ต้องขออภัยนักอนุรักษ์เกี่ยวกับสัตว์โลก เราเสนอตามสินค้าที่วางขายค่ะ และผลประกอบการยอดรวมทั้งหมด สาม วัน ดีที่สุดในรอบ สิบ ปี ประเมิน คนที่พลาดรอบแรกอย่าลืมรอบสองวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมสถานที่เดิม เลิกงานแล้ว เย่เย่แนะนำร้านของกินจากสถานีเคคิวคามาตะ พอถึงสถานีชินากาวะมาขึ้นสาย เจ อาร์ ยามาโนเตะสีเขียว มาลงที่สถานีโอกาจิมาจิก่อนถึงสถานีอุเอโนะเพราะสถานีนี้ใกล้แหล่งร้านค้ามากกว่า ที่ชื่อว่านากาโนะนากาโดริโชเต็งไกร้านสะดวกสบายค่ารถไฟก็ไม่แพง แหล่งบันเทิงขึ้นชื่อของโตเกียว สารพัดร้านอาหาร มีทั้งบาร์ ผับ ไทย ฟิลิปปินส์ จีน เวียดนาม โอ้ย มีหลายเชื้อชาติค่ะ ตอนแรกป้าป้าก็มาเยือนผับไทยน้องใหม่มาแรง ร้านบาร์มุมปาก พาชมบรรยากาศในร้านก่อนละกันนะ แต่ป้าป้าก็เปลี่ยนใจไปร้านหมูกระทะ หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง มาแนะนำร้านอิ่มอร่อย ปกติเป็นร้านอาหารไทยทั่วไป แต่วันนี้เจ้าของร้านเปิดทำหมูกระทะเป็นวันแรก เซตนี้หารกันสี่คนตกคนละ สามพัน เยน รวมเบียร์แก้วใหญ่สองแก้วด้วย น้ำจิ้มรสแซ่บมาก อิ่มอร่อยสมชื่อ เปิดบริการ หกโมงถึงตีห้า สามทุ่มกว่าก็ถึงเวลากลับบ้าน เดี๋ยวไม่ทันรถไฟกับรถเมล์เที่ยวสุดท้าย กลับดึกลูกชายมารอรับกลับบ้าน ดีใจจัดไม่รู้จะทำยังไงวิ่งไปวิ่งมา เงียบๆนะลูกแถวนี้เขานอนกันเร็ว ไปๆกลับบ้านกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้าย ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย